พันตำรวจเอกทวีสอดส่องขอเชิญนะ
กับเรียนท่านประธานที่เคารพครับ ผมพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ พรรคประชาชาติ ท่านประธานที่เคารพครับ ผมได้อภิปรายไปช่วงต้น กฎหมายให้ทำประชามติ ผมก็ตั้งโจทย์ว่าหรือกฎหมายให้ทำสงคราม ท่านประธานที่เคารพครับ ท่านอาจารย์ชูศักดิ์ได้ พูดถึงเจ้าหน้าที่ใน ส่วนต้นไว้แล้ว คราวนี้การออกกฎหมายที่เป็นการนิรโทษกรรม ให้กับเจ้าหน้าที่ของรัฐ ไม่ต้อง รับผิดทาง ได้รับการคุ้มครองทางแพ่ง ทางอาญาและทางการปกครอง ถ้าตามหลักสากลเนี่ย ถือว่าเป็นกฎหมายที่ขัดหลักสิทธิมนุษยชน เป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากกฎหมายฉบับนี้เป็นกฎหมายในการส่งเสริม เป็นประชาธิปไตยโดยตรง ให้คนมาใช้สิทธิ์ แล้วก็ที่สำคัญอย่างยิ่งคือบุคคลที่ระบุไว้ก็คือกรรมการเลขา ผู้ตรวจการเลือกตั้ง หรือเจ้าพนักงานผู้ดำเนินการออกเสียงประชามติ ท่านประธานที่เคารพครับผมลองเช็คหน่วยเลือกตั้ง เมื่อการเลือกตั้งครั้งที่แล้วเนี่ย มี เก้าหมื่นสองพันสามร้อยยี่สิบ หน่วย ถ้าเอาตามเกณฑ์คราวที่แล้วหน่วยละเก้าคนก็คือ แปดแสนสามหมื่นแปดพันแปดร้อย กว่าคน คนกลุ่มนี้ เป็นคนที่มาจาก ทหาร มาจากตำรวจมาจากพลเรือน แล้วก็ต้องไปกระทำการ ที่ เหมือนไปครอบงำในการ ใช้สิทธิ์ ของประชาชนที่จะมาใช้สิทธิ์โดยเสรีภาพที่จะทำประชามติ ผมไม่เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่ง ที่กกต.ผู้ต้นเรื่องในการร่าง แล้วก็นิยมร่างกฎหมาย จำนวนมาก พอร่างเสร็จก็จะนิรโทษกรรมอ้างว่ากระทำโดยการ สุจริต ซึ่งการจะสืบสวนสอบสวนของประชาชนที่กระทำโดยสุจริตเนี่ยถ้าทางอาญาก็ชงเองกินเอง คือเขาก็จะไม่ดำเนินการ ถ้าในทางแพ่ง คือก็ไปตัดสิทธิ์ของประชาชนที่จะได้รับการเยียวยาจากการละเมิดสิทธิ์ของข้าราชการกลุ่มนี้ และที่ขัดอย่างยิ่งคือเราขัดกฎหมายสิทธิมนุษยชน ที่ระบุว่า คือการ ละเมิดสิทธิ์โดยรัฐเนี่ย จะต้องมีช่องทาง ที่ให้ไปสู่กระบวนการยุติธรรม ไม่ได้ให้จบโดย เจ้าหน้าที่ ดังนั้นผมจึงเห็นว่า ในมาตรา สามสิบเอ็ด ในส่วนของ ที่เป็น ยกนิรโทษกรรมคือ เจ้าหน้าที่ของรัฐย่อมไม่ได้รับการคุ้มครอง ไม่ต้องรับผิดทางแพ่ง ทางอาญาและทางการปกครองเนี่ย ผมเห็นว่าควรจะตัดออก และจำเป็นอย่างยิ่งเรามีเรื่องที่เห็นชัดเจนที่สุดในการเลือกตั้งครั้งนี้คือผู้สมัครเชียงใหม่ กกต.ก็ใช้อำนาจ ที่ไป ให้ใบแดง ต่อมาศาลฎีกาบอกว่าไม่ผิด และกกต.ก็ใช้อำนาจในการนิรโทษกรรมโดยในรัฐธรรมนูญ อ้างว่าคำวินิจฉัยของกกต.เป็นที่สิ้นสุดนี่คือตัวอย่างของความอยุติธรรม สังคมใด ถ้ายังปล่อยให้คนที่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐ ไม่สามารถที่จะ ประชาชนที่จะสามารถฟ้องร้องได้ อันนี้เป็นเรื่องที่อันตรายการที่กกต.ไป กฎหมายฉบับนี้ไปกำหนดมาตรา ห้าสิบห้า ที่อ้างว่าเจ้าหน้าที่ได้รับโทษรุนแรงอันนี้มันคนละเรื่องกันเวลาเขาดูกฎหมายว่ากฎหมายของเราเนี่ยได้มาตรฐานหรือไม่เนี่ยเขาดูทางด้านเหยื่อเขาดูทางด้านประชาชนไม่ใช่ดูทางด้าน การ ลงโทษเจ้าหน้าที่ที่รุนแรงซึ่งความรุนแรงหรือไม่รุนแรงนั้น อา อาจจะไม่ ไม่ใช่เพราะว่าถ้าการไป กระทำที่เป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนและเป็นการที่ขัดขวางการมาใช้สิทธิเสรีภาพและที่สำคัญอย่างยิ่งคือการถูกครอบงำ ในเรื่องการไปใช้เสรีภาพในการทำประชามติจึงเป็นเรื่องที่ใหญ่ผมจึงอยากให้ตัดในส่วนนี้ออกไปส่วน ในประเด็นแรกว่าควรจะมีบท เขียนข้อห้ามหรือบัญญัติไว้นั้น ผมเห็นด้วยกับท่านอาจารย์ชูศักดิ์ครับขอขอบคุณมากครับ
ครับต่อไป เชิญนะครับทวี พอพอสมควรแล้วมั้งครับ มี
มีมีนิดเดียวฮะคือคือท่านประธานที่เคารพด้วยความเคารพของกฤษฎีกานะฮะ
ครับครับ
คือ ผม อยากให้ท่าน ได้ลองศึกษา เพราะกฎหมายฉบับนี้มัน เป็นกฎหมายที่ไป ห้ามประชาชน ที่จะใช้สิทธิ์ทางแพ่ง ท่านไปอ้างมาตรา สามสิบสอง นั้นเป็นการให้อำนาจของคนกลุ่มนี้นะฮะการใช้สิทธิ์ทางแพ่ง คือ สิทธิพลเมืองสิทธิทางการเมืองของประชาชนตามหลักสากลเนี่ย ประชาชนควรจะได้รับสิทธิ์ไปถึงตุลาการไม่ใช่จบที่เจ้าหน้าที่นะครับท่านไปเขียนนิรโทษกรรมกับกฎหมายประชามตินี้ผมเห็นว่าเป็นอันตรายอย่างยิ่งไม่ต่างกับพรกฉุกเฉินและกฎหมายจำนวนมากในกกตที่ใช้อยู่ผมว่าถึงเวลาต้องเปลี่ยนทัศนคติเลยครับ
ครับ
เชิญพันตำรวจเอกทวีสอดส่องครับ
กับเรียนท่านประธานที่เคารพครับผมพันตำรวจเอกทวีสอดส่องสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาชาติ ขอบคุณท่านประธานมากครับ คือในมาตรา สี่สิบสองทับหก เนื่องจากว่าการ ออกเสียงประชามติของเราที่กำหนดในกฎหมายเนี้ย เราเป็นหน้าที่ เราต่างกันนานาประเทศ เราถือว่าเป็นสิทธิ์พอเป็นหน้าที่เรามีบทกำหนดโทษ คราวนี้ การ ที่ออกเสียงประชามติ นอกจาก มาตรา สี่สิบสองทับสาม สี่สิบสองทับสี่คือทางอิเล็กทรอนิกส์และทางสารเทคโนโลยีสารสนเทศ วิธีอื่น ตัวท่านประธาน กรรมาธิการวิสามัญ ยังตอบไม่ได้ ว่าวิธีอื่นนี่คืออะไร อันนี้เราต้องยอมรับร่วมกัน เนื่องจากหนึ่งสิทธิ์คือหนึ่งเสียง จะต้องเป็นหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงที่มีเกียรติและมีคุณค่า จะต้องไม่ถูกไปทำลายผมยังมองว่า วันนี้เราต้องยอมรับว่า กกตเนี่ย ภาพพจน์ จากงานสำรวจเนี่ยภาพพจน์ของกกตก็ไม่ใช่เป็นภาพพจน์ที่ประชาชนคนไทยมีความเชื่อมั่น เมื่อเราโยน สิทธิ์ตรงนี้ไปให้อยู่ในมือกกต ผมก็ พยายามอ่าน มาตรา สิบสอง วรรคสองที่ท่านประธานกรรมาธิการวิสามัญได้บอกว่า เราเหมือนตีเช็คเปล่าไปก็ตามหลักเกณฑ์วิธีการที่คณะกรรมการกำหนดเนี่ย เราก็ยังมีบอกว่าต้องเป็นอย่างโน้นอย่างนี้แต่ว่าผมคิดว่าเป็นนามธรรม ผมจึงอยากจะให้เติมว่าหลักเกณฑ์วิธีการที่กกตจะไปกำหนดเนี่ยต้องรับฟังความคิดเห็นของผู้เกี่ยวข้อง ด้าน ทุกด้านนะผู้เกี่ยวข้องทุกส่วนโดยเฉพาะด้านเทคโนโลยีสารสนเทศและด้านอื่นๆที่ท่านคิดว่า จะไปหาวิธีอื่น ผมผมผมก็อยากจะให้เติมตรงนี้ครับขอขอบพระคุณมากครับ
เสนอแก้ไข ร่างรัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตยครับ
ผมอยากฝากพรรคประชาชาตินะครับให้อยู่ในหัวใจพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน
เราภูมิใจ แม้เราจะเหนื่อยมากน้อยแค่ไหน เราก็จะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุด
เราต้องทำงานด้วยความเข้มแข็งตราบเท่าที่เรายังมีโอกาสลมหายใจสู้อยู่ในรัฐสภา เพราะพรรคประชาชาติคือพรรคของพี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่า การทำงานของเราที่จะทำให้ประชาชนไว้วางใจมากยิ่งขึ้น